I know, but I have an idea. I heard the song today a few times, and I, I, I you can do that. I have no problem with that. Let's see how that, how the response will be. Arne Slot! La, la, la.
อาร์เนอร์ สล็อตลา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 มาจนได้ครับเพิ่งบ่นถึงเมื่อวานนะครับแม่ตายยากจริงๆพับแผลเนี่ยแหละครับ กำลังบ่นหาเข้ามาพอดีครับสุดท้ายแล้วก็เปิดตัวเป็นวิดีโอชุดแรกแล้วนะครับสำหรับอาร์เนอร์ สล็อตนะครับผู้จัดการทีม ก็ต้องบอกว่ามาเป็นคนคุมทีมเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลนะครับไม่ได้มาเป็น manager แต่มาเป็นเฮดโค้ชนะครับก็มีการเปลี่ยนระบบเปลี่ยนเส้นทางการทำงานการคุมทีมใหม่ของลิเวอร์พูลครับรอกันมาตั้งแต่เปิดตัววันที่หนึ่งนะครับหนึ่งมิถุนายน แล้วก็มาถึงวันนี้นะฮะวันที่สิบเก้ามิถุนายนครับสิบเก้าวันก็คงจะเป็นเลขที่ยอดเยี่ยมเพราะว่าเดี๋ยวยี่สิบเอ็ดมิถุนาเดี๋ยวไปงานบวชอีก <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยววันนี้มา ไล่เรียงแล้วก็ถอดรหัสคำพูดของอาร์เนอร์ สล็อตนะครับกับการเข้ารับงานเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลใน First Interview ผ่านทาง Liverpool เอฟ ซี ที วี นั่นเองครับแล้วก็ที่นี่บีแหลมสิงห์ทีวีครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกโดย Farmhouse และสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับ
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เอาละครับท่านผู้ชมเริ่มต้นนะครับอาร์เนอร์ สล็อตก็บอกว่า ผมดีใจนะฮะแน่นอนไม่มีใครเสียใจหรอกนะครับแกก็บอกว่า ผมดีใจมากเลยครับผมที่ได้เข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับในครั้งนี้นะครับสำหรับอาร์เนอร์ สล็อตนะครับก็แม่ดีใจอย่างที่สุดเลย <laughs> นะครับประมาณนี้แล้วกันเอาล่ะสล็อตนะครับค่อยๆมานะฮะก็บอกว่า ผมบอกไปแล้วครับว่ามีความคล้ายคลึงกันเล็กน้อยระหว่างเมืองที่ผมเคยอยู่และเมืองที่ผมจะมาอยู่นะครับนั่นก็คือเฟนอร์ดในเนเธอร์แลนด์หรือว่าเฟนูร์ดที่เดียวกันนะครับกับลิเวอร์พูลครับเขาบอกว่า ทั้งสองเมืองเนี่ย เป็นเมืองริมแม่น้ำเหมือนกันผู้คนทำงานบนท่าเรือเป็นชนชั้นแรงงานที่ทำงานหนักนะครับในเรื่องของปัจจุบันและก็ในอดีต แฟนๆชื่นชมที่ได้เห็นทีมฟุตบอล ผมคิดว่าสโมสรเหล่านี้ทั้งเฟนอร์ดแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ย จากสิ่งที่เขาเห็นเขาบอกว่ามันมีความหมายนะครับกับแฟนบอลเพิ่มขึ้นถ้าผลงานทีมออกมาดี มันแปลกกว่าทีมอื่นทั่วโลกอย่างแน่นอนสล็อตบอกแบบนี้นะครับเขาบอกว่าจากสิ่งที่ ที่ผ่านมานะครับนี่คือสิ่งที่ผมเนี่ยเคยรู้สึกที่เฟนอร์ดและตอนนี้เนี่ยผมคาดหวังว่าจะรู้สึกแบบเดียวเช่นกันที่แอนฟิลด์ที่ลิเวอร์พูลนะครับก็ประมาณว่าทั้งสองเมืองเนี่ยเฟนอร์ดกับลิเวอร์พูลเหมือนกันตรงที่เป็นเมืองท่านั่นเองนะครับสล็อตบอกว่าทีมงานของเขานะครับก็จะดึงเฮียเคเข้ามานะครับก็คือซิปเค ฮุชอปนะครับเข้ามาเป็นผู้ช่วยโค้ชคนแรกหลังที่ Work Permit เนี่ยผ่านนะครับ ก็ได้ดึงตัวเข้ามารูเบนพีเตอร์สจะมาเป็น ผู้นำในด้านสมรรถภาพร่างกายเป็นโค้ชสมรรถภาพร่างกายขณะที่อีกคนนึงก็คือฟาเบียนออตเต้จะมาเป็นโค้ชผู้รักษาประตูของทีมชุดใหญ่นั่นเองนะครับก็แน่นอนที่สุดนี่คือชุดใหม่ที่เอาเข้ามา ในการพูดกับ แอล ซี ที วี นะครับสล็อตกล่าวว่านะครับเยอร์เกนคล็อปเนี่ยทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเกินกับการคุมทีมลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับและออกจากสโมสรด้วยวิธีที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเขาบอกว่าการออกจากทีมที่ดีมากและก็แฟนบอลที่ดีเยี่ยมแบบนี้เนี่ยต้องชื่นชมเยอร์เกนคล็อปนะฮะอันนี้สล็อตบอก สล็อตบอกว่าเขาได้คุยกับคล็อปแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับคำแนะนำที่ดีมากแก่ตัวเขา แล้วก็สิ่งที่โดดเด่นสำหรับตัวของสล็อตเองซึ่งคล็อปบอกมาด้วยว่าเขาโดดเด่นตรงไหนนะครับหมายถึงสล็อตเนี่ยโดดเด่นตรงไหนคล็อปก็เหมือนกับบอกน้องมานะครับแล้วก็เชื่อว่าคล็อปเชื่อว่าสล็อตจะมีความสุขในการคุมทีมลิเวอร์พูลนะครับ ก็ สล็อตพูดว่า มีความคล้ายคลึงกันในวิธีการเล่น นะครับหลายคนนำเปรียบเทียบกันระหว่างวิธีการของสล็อตกับวิธีการของเยอร์เกนนะครับแฟนบอลก็แน่นอนครับชอบเห็นทีมเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะในเกม แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างมันคงจะต้องต่อสู้กันไปเขาเชื่อว่าการปรับตัวเป็นเรื่องที่สำคัญเขาจะพยายามพลิกสถานการณ์ให้มันกลับมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายในชีวิตของเขานะฮะสล็อตบอกมีหลายสิ่งที่ก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับตอนนี้ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเขาบอกว่านักเตะยังเป็นเหมือนเดิม แฟนฟุตบอลยังคงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยนะครับทีมงานของเขามาจะพยายามทำในสิ่งที่เยอร์เกนคล็อปเนี่ยได้วางรากฐานเอาไว้และและเขาก็จะนำไอเดียของเขามาสู่ทีมต่อไปนะครับสล็อตบอกว่าเขามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับว่า หลายๆคนในสโมสรแห่งนี้ยังรักแล้วก็เคารพในตัวของเยอร์เกนคล็อปนะครับพวกเขาต้องหาวิธีที่จะให้ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยนะฮะกับ ผู้คนทั้งในและนอกสนามนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยร่วมงานกันคุ้นเคยกับรูปแบบใหม่ๆแล้วก็รับพลังแบบเดียวกันทั้งในอาคารที่เขาใช้คำนี้นะฮะเขาใช้คำว่าอาคารเนี่ยก็คือทั้งในในแอนฟิลด์เองแล้วก็ทั้งนอกสนามด้วยนะครับ สล็อตบอกว่ามันคงจะแปลก ถ้าจะบอกว่าเขากับคล็อปเนี่ยเหมือนกันทุกประการไม่ใช่แน่นอนนะครับซึ่งอันนี้ถูกนะเขาบอกว่าถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะเข้ามาทำงานในตำแหน่งของคล็อปแต่เราเนี่ยไม่ได้คล้ายกันเลยนะครับแน่นอนครับไม่คล้ายกันแน่นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราเขาจะพยายามใช้คำว่าเราเลยครับก็แน่นอนตัวเขากับทีมงานนะครับจะพยายาม เข้ากับผู้เล่นที่อยู่ กับทีมตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อนำแนวคิดเรื่องฟุตบอลของเราเนี่ยนำมาใช้กับผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่คล็อปวางเอาไว้เนี่ยให้เร็วที่สุดและดีที่สุดนะครับ สล็อตบอกว่าในความหวังเราหวังได้แต้มมากกว่า แปดสิบสอง คะแนนต้องตั้งไว้อย่างนี้นะครับอาจจะเป็นแรงกดดันไหมแต่เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เขาหวังแบบนั้นเช่นกันนะครับเราก็หวังว่าจะทำผลงานให้ขยับขึ้นมาจากฤดูกาลที่แล้วให้จงได้นะครับ เขาบอกว่าเขาไม่ได้เริ่มงานวันนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาบอกโอ้โหติดต่อกับทีมงานเยอะมากแล้วนะครับได้โทรคุยได้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ ตั้งแต่คนทำงานที่นี่ไปจนถึงทีมงานใหม่ที่กำลังจะเข้ามาและแน่นอนครับในแทบจะทุกๆวันเขาคุยกับริชาร์ดฮิลนะฮะอันนี้เป็นฝ่ายดูแลลิเวอร์พูลโดยตรงเลยผอ.นะครับแล้วก็โทรหากันเพราะว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มันเป็นงานใหญ่จริงๆสล็อตบอกว่าการที่เขานำเฮียเคมาคือซิปเคนะครับซิปเคเฮาชอปหรือว่าฮูซอปเนี่ยนะครับ เพราะว่าทำงานร่วมกันมานานและรู้ดีว่าเนี่ยเราต้องการอะไรกับโมเดลที่ลิเวอร์พูล สไตล์การเล่นผมคิดว่า ทางซิปเคเนี่ยจะช่วยได้นะครับ ก็สล็อตบอกซัมเมอร์เนี้ยมันดีจริงๆนะครับ ความจริงก็คือผมออกจากเฟนอร์ดมา แบบดีไม่ได้ทะเลาะกัน และผมเดินทางมายังสโมสรที่ดีสโมสรที่เยอร์เกนคล็อป ทิ้งสิ่งต่างๆที่ดีเอาไว้วางรากฐานต่างๆที่ดีเอาไว้ดังนั้น มันคือฤดูร้อนที่ดีที่สุดอยู่แล้วในตัวเขานะครับนี่ก็ประมาณนี้ในการให้สัมภาษณ์ของ อาร์เนอร์ สล็อตนะครับเขาก็บอกว่า ทาง เยอร์เกนคล็อปเนี่ยพร้อมที่จะเป็น big fan แล้วก็คอยสนับสนุนนะครับเขาบอกว่าคล็อปแนะนำมา สองสาม เรื่องนะครับที่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะฮะในการที่เข้ามาคุมทีมในครั้งนี้ซึ่งถือว่าแปลก เนื่องจากว่าทั้งสองคนเนี่ยต่างสายต่างศึกนะฮะแล้วยิ่งคล็อปเนี่ยเป็นดอยช์นะครับเป็นเยอรมันส่วนฝั่งเนี้ยสล็อตเนี่ยเป็นดัตช์นะครับเป็นเนเธอร์แลนด์เพราะฉะนั้น แล้วการออกแบบนี้ปกติเขาจะไม่ส่งต่อคล็อปก็ไม่ได้ อยู่ๆก็มาร้องเพลงในวันที่ตัวเองอำลาซึ่งมันไม่ไม่จำเป็นก็ได้แต่คล็อปเลือกที่จะทำน่ารักมากในประเด็นนี้นะครับเพราะนั้นนี่คือ ส่วนหลักใหญ่ใจความในการ ออก first interview นะครับการสัมภาษณ์แรกของ Arne Slot ว่าจะเป็น ผู้จัดการทีมเรียกว่าเราผมก็ยังคงติดคำว่าผู้จัดการทีมนะฮะแต่ว่าเขามาครั้งนี้เขาจะมาเป็นเฮดโค้ชให้กับลิเวอร์พูลเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเป็น team manager กันมาทั้งหมดนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม คนจนกระทั่งถึง ยุคปัจจุบันนะครับที่จะเปลี่ยนแล้วมาเป็นเฮดโค้ชนั่นเองคอยลุ้นกันต่อครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ ในช่วงท้ายก็ฝากไว้ด้วยครับกับหนังสือ From Kop End to Kop End ของ บีแหลมสิงห์นะครับซึ่ง ผมเนี่ยก็รอว่าเมื่อไหร่สล็อตจะให้สัมภาษณ์เพื่อที่จะ ปิด ต้นฉบับอย่างสมบูรณ์แบบนะครับก็จะออกตอนแรกเนี่ยก็วางไว้ว่าสิ้นเดือนเพราะนึกว่าสล็อตเนี่ยมาวันที่หนึ่งแล้วจะพูดเลยก็รอถึงวันนี้ต้องเข้าสู่กระบวนการผลิตก็ประมาณกว่าครึ่งเดือนนะครับก็เจอกันคาดว่าประมาณหลังยูโรได้ส่งให้กับทุกท่านได้อ่านแน่ถ้าท่านอยากอยากได้ แล้วก็เก็บเอาไว้ในความทรงจำในเรื่องราวของเยอร์เกนคล็อปการเปลี่ยนแปลงของลิเวอร์พูลซึ่งถือว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุด ในรอบ ห้าสิบ ปีและการเปลี่ยนแปลงจะเหมือนกับปี เจ็ดสี่ ในยุคของบิลแชงคลีย์หรือการเปลี่ยนแปลงจะเหมือนกับยุคของคิงเคนนี่นะครับเคนนี่ดัลกลิชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ภาคหนึ่งนี่คือสิ่งที่น่าติดตามมากนะครับก็ฝากไว้ด้วยติดตามได้ที่แอดไลน์นะครับ แอท บี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี นะครับเน้นย้ำนำเรียนติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ที่นี่ครับ beelamsingtv ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกในที่ได้ อาเนอร์สล็อต แม่ มาสักทีรอตั้งนานไหนที่ได้ <laughs> อุ้ย ดีใจครับผมที่ได้มาคุมทีมลิเวอร์พูลครับผม ตะลุยแดนอังกฤษเขียนบันทึกเจาะลึกเอกลักษณ์และอัตลักษณ์จากยอดปัจเจกบุคคลแห่งแอนฟิลด์ บีแหลมสิงห์กันใจเสนอหนังสือบอลฉบับสตอรี่สีแดงเล่มสาม From Kop End to Kop End อัจฉริยะต้องบันทึก สั่งจองวันนี้ที่ ไลน์ Official at B E E L A M S I N G Inbox Facebook บีแหลมสิงห์แฟนเพจ หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง จองได้เลยนะจ๊ะอ่านวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> อ่านอีกนะพิทิศเอ้ย